นะครับมาที่ข้อนี้นะครับ ก็โจทย์ก็มีการกำหนด ค่าลำดับมาให้เป็น an อย่างนี้ แล้วโจทย์ก็อยากจะได้ลิมิตเมื่อบวกกันยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอ้ข้อนี้แบบใครไม่เคยทำมานี่เหนื่อยเหนื่อยเลยนะ <laughs> เราลองมาดูสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนเนี่ยมันคืออะไร1บวก2บวก2กำลัง2บวก2กำลัง3เนี่ยมันคล้ายๆอนุกรมของอะไรครับด้านบน ด้านบนตัวนี้เหมือนกับอนุกรมของ ลำดับ เลขาคณิตใช่ไหมครับ ซึ่งมีค่า r เป็น2ใช่ไหมครับ คราวนี้ ก็เราลองเขียนใหม่นะ โดย an เนี่ยก็คืออะไร an ก็คือ1นะครับ บวกกับ เราจะให้ a 1เป็นอะไร a 1เป็น1ดีไหม a 1เป็น1เราก็จะให้ ลองให้ a 1เป็น1ดูแล้วกันนะครับ ก็ งั้นเปลี่ยนใหม่นะครับ เราบอกว่าให้ n ไอตัวเนี้ยลำดับที่1เป็น1นะครับ แล้ว r ก็คือ2นะ ด้านบนก็จะกลายเป็นอะไร ลำดับของเลขาคณิตก็คือ sn เท่ากับ a 1นะครับ r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ใช่ไหมครับ โอเค ฉะนั้นเราให้ a 1ก็คือ1นะครับ r ก็คือ2 2กำลัง n ลบ1ส่วน2ลบ1นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย3กำลัง 2n ฉะนั้นถ้าเขียนให้สวยๆนี่ก็จะกลายเป็น2กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย3กำลัง 2n แบบนี้ นะครับ ถ้าเราแยกก็จะกลายเป็น1ส่วน3ตีเป็น9เลยแล้วกันเนาะ9กำลัง n อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเครื่องค้างนิดหน่อยนะ ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขียนผิดนะครับต้องเป็นกำลัง n นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์จะได้ให้เอา3ตัวนี้ไอ้ไม่ใช่3ตัวนี้ตัวนี้ครับบวกกันยาวๆแล้วก็ใช้ลิมิตใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราลองดูก่อนว่า a 1บวก a 2บวก a 3แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนถึง an เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเราลองแทน1นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย2ส่วน9ลบ1ส่วน9นะครับ บวก2ส่วน9กำลัง2ลบ1ส่วน9กำลัง2นะครับ แล้วก็บวก2ส่วน9กำลัง3ลบ1ส่วน9กำลัง3บวก2ส่วน9กำลัง4ลบ1ส่วน9กำลัง4แล้วก็บวกจุดๆๆไปจนกระทั่งถึง2ส่วน9กำลัง n นะครับ ลบกับ1ส่วน9กำลัง n โอเค ก็สังเกตว่านะครับตัว2ส่วน9เนี่ยนะก็บวกกันแบบยาวๆเลยอย่างนี้ โอเคเราก็สามารถเขียนได้เป็น2ส่วน9บวก2ส่วน9ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ2ส่วน9ทั้งหมดกำลัง3บวกจนกระทั่งถึง2ส่วน9กำลัง n ใช่ไหมครับ อันนี้แล้วเราก็แยก1ส่วน9ออกมานะครับ1ส่วน9เนี่ยตีวงเล็บดึงลบออกมาก็จะกลายเป็น1ส่วน9บวก1ส่วน9กำลัง2บวก1ส่วน9กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง1ส่วน9กำลัง n นะครับ เห็นปะโอ้โหยังยาวอ่ะนะคราวนี้ ก็แน่นอนว่าข้างหน้านี่ลำดับเลขาคณิตอีกแล้วนะครับ ซึ่งเห็นไหมว่าลำดับเลขาคณิตตัวที่1คือ2ส่วน9ใช่ไหมครับ ให้นี้เป็น a 1นะเป็นตัว1แล้ว r ก็คือ2ส่วน9ก็เหมือนเดิมครับใช้ตัวนี้นะใช้ตัวนี้ a 1คือ2ส่วน9ครับ r ก็คือ2ส่วน9กำลัง n ลบ1นะครับส่วนด้วย r ลบ1ก็คือ2ส่วน9ลบ1เราจะได้ตัวหน้าออกมา แล้วก็ตัวหลังนะครับก็กลายเป็น a 1คือ1ส่วน9นะครับ1ส่วน9กำลัง n ลบ1หารด้วย1ส่วน9ลบ1อ่ะอันนี้คือของตัวหลังนะครับตัวด้านหลังตัวนี้นะ โอเคครับเราได้แบบนี้ ก็ก่อนที่เราจะ take limit เราจัดรูปให้สวยงามก่อนดีไหมนะครับ ก็จะกลายเป็นด้านล่างเนี่ย2ส่วน9ลบตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ7ส่วน9ใช่ไหมครับ9ตัด9ก็จะกลายเป็น ลบ2ส่วน7 2ส่วน9กำลัง n ลบ1นะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ข้างล่างเนี่ย1ส่วน9ลบ1ก็จะกลายเป็นลบ8ส่วน9นะครับก็ตัด9 9ก็กลายเป็น ลบ1ส่วน8คราวนี้มันก็เจอลบตรงเนี้ยนะก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็คูณกับ1ส่วน9กำลัง n ลบ1นะครับคราวนี้เราก็ take limit ครับ limit n เข้าสู่ infinite ของอะไรของไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ก็ ขอ copy เลยแล้วกันนะครับแบบนี้ ฟึบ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 อ่ะมาถึงอย่างรวดเร็ว เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราแทน n เป็น infinite แน่นอนว่า2ส่วน9เนี่ยเลขไม่ถึง1ยิ่งยกกำลังมากขึ้นมากขึ้นก็วิ่งเข้าใกล้0ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ n 1ส่วน9ก็เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คืออะไรลบ2ส่วน7ด้านหน้านะครับแล้วก็ลบ1ด้านหลังคูณกับลบ1แล้วก็บวกกับ1ส่วน8ด้านหลังนะครับคูณกับลบ1นะก็จะกลายเป็น2ส่วน7บวกกับไม่ใช่บวกครับต้องติดลบเนาะเพราะ1คูณตัวนี้1ส่วน8นะครับ ก็กลายเป็น16ลบ7หารด้วยเท่าไหร่เอ่ย8 5 40 8 6 8 7 56คำตอบที่เราได้ก็คือ9ส่วน56นะครับตัดได้ไหมเอ่ย9 5 4 5 9 6 5 4ไม่ได้ใช่ไหมครับก็คำตอบที่ได้ก็คือ9ส่วน56นะครับก็ตอบข้อ3นั่นเอง